ตกเบ็ดหมายเก่าหมายเดิมเลยพี่น้อง นี่ครับ หมายของเฮา ตกเบ็ดกันเลย เบิ่งเฮาสิได้บ่มื้อนี้ โอ้ ฝนก็ตกใหม่ๆ ฝนหัวก็ตกเช้าแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ตอนนี้ปลาบ่ได้เนาะ ไป ไปลองกันเบิ่ง ว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ เฮาสิหมานบ่ ไปลองกันดู โอ้โห หาปลากระแยงน้อยพี่น้องเอ้ย ปลากระแยงน้อย ดูบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดไปเลย นี่แหละครับ หมายเฮาหมายแรก จักสิหมานบ่หมานดอกพี่น้อง ลองไปโยนกันลงเบิ่งก่อนเนาะ หมายแรกหมายเดิม นี่พี่น้อง หมายเฮา มา ก่อนก็เตรียมเบ็ดกันก่อน โอ้ย แล้วก็มาเตรียมเบ็ดกันก่อนเนาะ บรรยากาศก็ดีดีดอกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดีดี นี่แหละอีสานบ้านเฮา หม่องหาอยู่หากินก็ง่ายพี่น้องเอ้ย หม่องหาอยู่หากินก็ง่าย โอ้ เบ็ดของกันเด้อ ของกันจังได๋วะ นี่เฮาก็ใส่เบ็ดดวงน้อยพี่น้อง เฮาก็อย่าไปใส่ดวงใหญ่หลายเนาะ ใส่ดวงเท่านี้ก็พอ นะครับ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวเฮาไปลองไปโยนเบิ่งเนาะ เอาจะหมานบ่ ฝนก็ตกใหม่ๆ ปลาได้เก่าให้เฮาพู้น เอากับลุ้นกันเบิ่งพี่น้องเนาะ มาลองกันมารู้ นั่นบ่ครับพี่น้อง นี่ก็ยักเบ็ดกันก่อน เอา เสียบบ่ถืกหูอีก เอา บรรยากาศก็ดีพี่น้องเอ้ย ตอนแรกผมตกได้ทั้งพุ่นแล้วพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้กินว่าคร้านความไปทั้งพุ่นพี่น้อง มันจื้น มันจื้น เฮาก็เลยนั่งทางพี้แทนเนาะมื้อนี้ เอา ไปติดตาม EP ต่อไปเนาะพี่น้อง ว่าเฮาสิหมานบ่เนาะ